TimerFun ขอเสนอ พลังแห่งศรัทธา ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของสุพรรณบุรี FC ก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ TimerFun ด้วยนะครับ หลังสิ้นเสียงนกหวีดยาว 90 นาทีที่สนามสุพรรณบุรีสเตเดียม อากับกริยาของแข้งช้างศึกยุทธหัตถีที่ทรุดตัวลงไปนอนกองกับพื้นแบบไม่สนใจฟ้าดิน รวมถึงน้ำตาที่ไหลพรากออกมาเปื้อนแก้ม โดยเฉพาะกับแพทริกเดโตผู้รักษาประตูของทีม มันก็พอจะบ่งบอกได้ดีว่าที่ผ่านมาพวกเขาทุกคนแบกรับความกดดันมหาศาลมากเพียงใด กับผลงานที่กู่ไม่กลับก่อนหน้านี้ สารภาพด้วยความสัตย์จริงนะครับ ก่อนเกมผมก็นึกภาพไม่ออกด้วยซ้ำว่าสุพรรณบุรีที่ขาดกัปตันทีมอย่างสุพรรณทองสงและมิดฟิลด์อย่างประสิทธิ์จันทุม จะเอามุมไหนมาทุบเชียงรายยูไนเต็ดที่กำลังฟอร์มร้อนแรง แถมมีเดิมพันด้วยอันดับ 3 ในลีก ที่แย่งกับการท่าเรือ FC เพื่อโควตาฟุตบอลถ้วยเอเชีย AFC Champions League ในปี 2022 เกมนี้ของเจ้าบ้านไม่มีคำว่าง่าย เกมในช่วงแรกมันก็เป็นแบบที่คาดเดาจริงๆ เชียงรายยังคงบุกด้วยความดุดัน และมีโอกาสทำประตูออกนำหลายครั้ง โดยเฉพาะจังหวะยิงชนคานของบิลโรซิมารวมถึงหลายๆจังหวะที่ต้องอาศัยแรงของแพทริกเดโตในการเซฟสำคัญๆจนไม่เสียประตูไปก่อนในช่วง 45 นาทีแรก อย่างไรก็ตามครึ่งหลังต้องชื่นชมการแก้เกมของอเดบาโยกาเดโบเฮดโค้ชของทีม ที่วางหมากให้ลูกทีมเล่นได้อย่างรัดกุม และอดทนตั้งรับอย่างเหนียวแน่น ก่อนจะใช้จังหวะฉาบฉวยเล่นงานความผิดพลาดของแนวรับเชียงราย จนได้รับชัยชนะที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ในการต่อลมหายใจสุดท้ายกับสุโขทัย FC สิ่งสำคัญที่ทำให้สุพรรณบุรี FC เฉือนชนะเชียงราย 2-1 ในเกมที่ยากลำบาก และไม่มีโอกาสแก้ตัวหากทำผิดพลาด ขอมอบความดีความชอบให้กับแฟนบอลสุพรรณบุรีทุกคน ยิ่งในสนามต้องชื่นชมว่า เสียงตะโกนเชียร์ของพวกเขาได้ปลุกพลังให้นักเตะช้างศึกยุทธหัตถีถลกแขนเสื้อสู้ไม่หยุด แม้อาจจะไม่ได้วิ่งไล่บอลเข้าไปแบบเอาเป็นเอาตาย แต่ทุกคนรู้ความรับผิดชอบในแต่ละพื้นที่ ในการดูแลจนนักเตะเชียงรายยูไนเต็ดส่วนใหญ่เล่นไม่ออก แน่นอนว่าการคว้า 3 แต้มของสุพรรณบุรีในเกมนี้ทำให้พวกเขาได้ตั๋วต่อลมหายใจในนัดสุดท้ายกับสุโขทัยที่บ้านของตัวเอง ซึ่งเกมนี้จะแข่งขันในวันที่ 28 มีนาคมเวลา 18 นาฬิกา ซึ่งเงื่อนไขของสุพรรณบุรีไม่มีอะไรมาก ต้องชนะสถานเดียวหากอยากโบยบินอยู่ต่อบนลีกสูงสุด ส่วนสุโขทัยมีทางเลือกถ้าชนะหรือเสมอได้ พวกเขาจะอยู่บนลีกสูงสุดต่อไป โดยแฮร์ริสันไคออนกองหน้าตัวเก่งของทีมยืนยันด้วยความมั่นใจว่า ตอนนี้สำคัญคือการคว้าชัยชนะในเกมต่อไป ก่อนหน้านี้สุพรรณบุรีทำผลงานได้ดี แต่ไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดี นอกจากนี้ยังยอมรับว่าสุโขทัยคือทีมที่แข็งแกร่ง แต่สุพรรณบุรีต้องการ 3 แต้ม เราจะลงเล่นเพื่อชัยชนะ นั่นคือสิ่งที่เราจะทำเพื่อตอบแทนแฟนบอล เกมวันอาทิตย์นี้เปรียบเสมือนเป็นลมหายใจสุดท้ายของทั้งสุพรรณบุรี FC และสุโขทัย FC ซึ่งแต่ละทีมต่างมีข้อได้เปรียบและเสียเปรียบที่แตกต่างกัน แต่หากมองภาพรวม ช้างศึกยุทธหัตถีถือเป็นทีมที่มีประสบการณ์ในการลุ้นหนีตกชั้นในช่วงขวบปีหลังๆ แต่ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ และเชื่อว่าแฟนบอลสุพรรณบุรีคงเข้ามาให้กำลังใจทีมรักกันเต็มสัดส่วน 50% ของสนาม เพื่อให้กำลังใจและกดดันคู่แข่ง เพื่อตั๋วหนีตายใบสุดท้าย สุดท้ายไม่ว่าผลการแข่งขันนัดนี้จะออกมาในรูปแบบใด แต่แฟนฟุตบอลจะได้ชมเกมคุณภาพที่ทั้งสองทีมจะสู้เพื่อความอยู่รอดอย่างแน่นอน